เราก็น่าจะใช่ค่ะ
สวัสดีครับเพื่อนๆ พบกับผมสิงห์ชอบเที่ยว ต้องเปิดหน่อยสิงห์ชอบเที่ยวครับผมวันนี้เราพามาเขาใหญ่ วันนี้เราจะมากินและก็นอนอยู่ที่นี่แต่ไม่รู้ว่าได้เที่ยวอะไรเดี๋ยวเราไปติดตามกันครับผม นะครับ มาแล้วครับวันนี้เราก็มาถึงเขาใหญ่แล้วครับผม วันนี้คนเยอะครับ เมื่อวานดูในจุดกลางเต็นท์คนเยอะมาก แต่วันนี้เรา ส่งให้น้องๆเข้าไปจองเต็นท์แล้วเลยสบายวันนี้เรามากันทั้งหมด13ชีวิตครับ กับแก๊งภาระเพื่อน เหมือนเดิมครับผม วันนี้เราจะกินนอนครับ อากาศอยู่ในร่มก็เย็นๆนะครับ เดี๋ยวจะไปถ่ายรูปสักครู่ เราก็มาถึงตรงศาลเจ้าพ่อเขาใหญ่นะครับผม อยู่ตรงมุมนู้นครับเราไปสักการะ ก็ ตอนนี้ผมต้องรีบขึ้นไปข้างบนก่อนเดี๋ยวจะเวลาไม่พอก็เลยไม่ได้ขึ้นไปไหว้แต่ไหว้ผ่านตรงนี้เลยแล้วกันครับผม อากาศเย็นครับ อากาศเย็นสบาย ผ่านข้างหน้าเลยนะ ให้เธอจินตนาการเลยเหมือนเธอรักพี่แดง เราเล่นกล้องยังไงคิดอย่างนี้ ไปครับเราไปชมจุดชมวิว ครับผมกมอะไรนะสักอย่าง36กับ39เนี่ยครับ ไปเราไปชมวิวกันว่าสวยยังไงสวยแค่ไหน นักท่องเที่ยวเยอะครับผม คนมาดูนกกันเยอะเลยครับผม นำชมจุดชมวิวกัน ไหนนะครับ มาก สวยไหมครับเพื่อนๆสุดยอด โอ้โหข้างหน้าเนินครับ ลองกันสั่น 2.0 ครับ เก็บวิวไปเรื่อยๆ อากาศก็จะประมาณนี้นะครับเพื่อนๆเห็นครับ สุดยอดเลย อากาศสวยครับวิวโอเคเลย ถ้าโดนแดดก็ร้อนนะครับ แต่ถ้าอยู่ในร่มก็เย็นเพราะมันลมเป็นลมเย็นครับที่ผ่านมา วันนี้เราจะไปตั้งแคมป์กันที่ผากล้วยไม้ครับผม วังจำปี วังจำปีคือ คนเยอะมากครับผมโอ้โหคนมากางเต็นท์เยอะจริงๆ สุดยอดเลยครับ โอ้ใครได้วิวริมต้นไม้นี่สบายไปได้เลยครับชิลๆครับ นี่ครับ ขาวถึงอ่างเก็บน้ำแล้วครับนี่อ่างเก็บน้ำ สายสอน ยังไงครับผม โอเคไหม น้ำเขียวครับผมน่าจะใส คิดว่านะครับน่าจะใสมาก สวยครับ ตอนเย็นๆมาถ่ายรูปนะครับผม น่าจะเหมาะว่าแต่คราวที่แล้วมาถ่ายแล้วครับ วันนี้ไม่ได้เที่ยวอะไรมากว่าเขาใหญ่ก็เก็บหมดแล้วแหละ ตอนนี้เราจะมากินปิ้งย่าง ชิลๆกันตามภาษาพี่น้องครับผมภาระเพื่อนแล้วก็สิงห์ชอบเที่ยวครับนำทีมจะได้เปลี่ยนชื่อแล้ว แต่ เมื่อกี้ชื่อตั้งชื่อว่าอะไรนะ นึกไม่ออกแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันครับเดี๋ยวค่อยบอกว่าจะคลิปไหนแล้วกัน อันนี้ก็ นี่ครับผมคนก็มาถ่ายรูปกันเยอะ ถ่ายรูปกันเยอะแยะ มาเก็บวิวสวยๆกัน คนเยอะจริงๆ แต่ก็นี่ครับ มีคนมาเที่ยวเยอะ เศรษฐกิจบ้านเมืองจะได้มาเยอะๆครับผม แอบดูครับเผื่อจะมีสัตว์ป่าอยู่บ้าง วาง เยอะมากผมพากล้วยไม้วันนี้มาเทศกาลต้องทำใจครับ เรามาพักผ่อนมาเย็นๆยามเย็นนี่คนรถก็เข้ามาเรื่อยๆเรื่อยๆ ตอนนี้เราก็อยู่ผาก้ากล้วยไม้ครับผม คนเยอะ สมาชิกมากันเยอะครับผมโอ้โห ไม่เหงาครับคืนนี้บอกเลยว่าไม่เหงา แน่นอย่างเดียว อากาศก็ประมาณนี้ครับ วันนี้เราจะมาเน้นกิน นอน เพื่อสมาชิกมากันเยอะแยะครับวันหยุดยาว ตอนนี้จะ เดินไปหาอะไรกินหน่อยว่ามีอะไรกินไหม เริ่มหิวแล้วครับผม ภรรยาหิวแล้ว เดี๋ยวเขาเราไม่ดีตีผัวอีก ต้องหาอะไรให้กินก่อน ได้ครับเราไปดูว่ามีอะไรให้เรากินบ้าง หาทางลงก่อน มองทางไหนเอ่ย ทางโน้น นี่ก็ได้ลองนี้ก็ได้ เพราะลานกล้วยไม้ก็กว้างอยู่นะครับ ตรงนี้ ที่เห็นก็เห็นจะมีหมูกระทะนะครับผม นี่เป็นหมูกระทะร้านสวัสดิการก็อยู่ตรงนี้ครับ ติดต่อ กางเต็นท์ตรงนี้นะครับผม ก็จะมีอะไรหมูกระทะ แต่วันนี้เรามีแล้วครับผมเราจัดแจงกันเรียบร้อยอาจจะสั่งมาเพิ่ม อันนี้ก็เป็นร้านสวัสดิการเข้าไปดูว่ามีอะไรกินบ้าง ขนมหกเคี้ยวไหม ขนมหกเคี้ยวป่ะ อ่ะเข้าไปกิน อ๋อแก๊สกระป๋องก็มีนี่นา
หิวข้าวไวจังวะ
คะแนน
เจ้าบาทครับ ที่หาเลยวะครับ ที่ละครวะครับ
ก็ประมาณนี้ครับมีในร้านมีแก๊สกระป๋องขายด้วยนะครับ
ไม่เขียน
ไม่อยากกินอ่ะ
นางขนมมันนี่ก็เลี้ยงกันอะไรฮะ
นี่ครับ เราก็ซื้อนี่กันหิวก่อนพี่ๆเขาไม่มาเลย เพิ่งอยู่ปลายด่านอยู่ครับแล้วก็ซื้ออันนี้นู่นนี่มาไหนแม่บ้านมาดูสิมีอะไรบ้าง นี่ครับประมาณนี้กินกันตายก่อนครับ เจ้ามือครัวใหญ่ยังไม่มาครับ รอกันก่อน หาขึ้นมาก็จะเป็นอะไรประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเราไปเต็นท์กันก่อนครับผม ครับยามค่ำคืนครับผม โอ้โหภาระเพื่อนแคมป์ ขอบอกไว้บอกมือหน่อยครับผมออกช่องออกช่องออกช่องครับผมโอ้โหทุกท่านครับ หนูเราทำอะไรกันกินครับเอ๊ะกินเนื้อดิบเลยเหรอโอ้โหสุดยอดเลยอ่ะ แน่นอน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  อะไรลูก อยากเข้าไหนใครอยากเข้า
พรุ่งนี้จะไปคาเฟ่ลิง
อ๋อจัดไปเลยลูก
แต่ยังไม่ได้ไปตอนนี้ต้องตื่นตี 5
ค่ะเดี๋ยวไปหนองผักชีไม่ใช่ลูก
ขอไปหน่อย
ก็ประมาณนี้ครับเพื่อนยังแข็งยังลูก ไปไหนนี่เดินวนเฉยเนี่ย
ก็เดินวนด้วย
เช็ดน้ำเมื่อกี้
ขอน้ำกินหน่อยสิคะ เดี๋ยวหนูขอเดินรอกุ้งนะ
ไปเด็กขอร้อง
เดินรอกุ้งเลยนะเพราะรอกุ้งเลยนะไหนทำหน้าเด็กหิวโหยสิ
ขอถือกล้องหน่อย
โอเค
อาบน้ำก่อนไม่ใช่เหรอ
อ่ะไหนใครอาบน้ำก่อนยกมือขึ้นเดี๋ยวดูนะพรุ่งนี้อ้าวเดินหนีเลยตายแล้วพอเลือกอาบน้ำเดินหนีกันหมดเลย อะไรอย่างเงี้ย
น้ำเย็น
เนี่ย แวบแวบ โอ้โหเดี๋ยวนี้ แก๊งภาระเพื่อนมี item ครับผมมีไฟด้วยครับ นี่ครับเป็นวงๆเลยครับ สุดยอด
ตามแป๊บนึง
ส่วนนี้ ชาบงชาบู
พี่ใส่เนื้อแล้วนะต้น
อร่อยมากครับอร่อยแล้ว
อร่อยมาก
สุดยอดครับ เสียงหน่อย นี่ครับเราจะเตรียมตัวปั่นครับผมวันนี้เรามีไฟครับ ถ้าปั่นไม่ได้เราจะเคี้ยวใส่กันอย่างเดียวครับ ไฟพอใช่ไหมพี่เมธ
เอาแน่นอน
ไม่กดโชว์หน่อยดิกดโชว์หน่อยดิ
เฮ้ยกดโชว์
แหม กดโชว์หน่อยกดโชว์หน่อยเดี๋ยวจะหาว่าของเราไม่มี
ไฟพออยู่แต่เครื่องปั่นเสีย
อันนี้ของใคร
นี่ครับ
ทำไมไม่กินเบคอนนะลูก
จ๋านี่ลูกอ่ะจ๋า
แต่ก็ยังไม่ได้กิน
อ้าวตายแล้ว
หนึ่งทอดหนึ่ง
ใช้ได้ไหมเนี่ยจะได้กินไหมวันนี้
เอาดูมาฟังมาฟังมาฟัง มาฟังหนึ่งหนึ่งหนึ่งมาฟังมาฟังมาฟังเสียง
นี่โอ้โหเขาโชว์
เอาแข่งมาก้อนนึงใส่ก้อนนึง
โชว์พัดลมด้วยโชว์พัดลม
ไหนไหนเขาเสียงเลยดิ
เบิร์ด
เดี๋ยวนะขอแข่งก้อนใส่ก้อนนึง
เดี๋ยวจะปั่นน้ำแข็งโชว์ครับผม
เดี๋ยว
หัวหน้าแก๊งบอกนี่มาอย่างนี้เลย
เดี๋ยวจะหาว่า
ขำแล้วมือสั่นเลย
ปกตินี่ไม่ได้ปั่นน้ำแข็งนะครับ ปั่นเนื้อ
ปั่นเนื้อเพราะว่าเคี้ยวไม่ไหว
กิน ไม่ไหว
ปั่นน้ำแข็งแหลกหรือเปล่า
อีกก้อน
อันนี้มีการโชว์ด้วย
ก้อนเดี๋ยวจะหาว่า
เดี๋ยวว่าไม่แรงพอใช่ไหม
โอ้ถ้าเป็นนี่เป็นหนึ่งนะนี่แม่พัดลมนะมาโชว์หรอก
ไม่ได้เอาโชว์ใครเลย
เดี๋ยวรู้กันว่าอุ้ยเดี๋ยวรู้กันจะลงคลองหรือจะอยู่กับบ้าน
ปั่น
หนูไม่เห็นจะทำกุ้งให้เลยกำลังแกะอยู่
อ้าวไม่ลงล็อกอีก แหมโดดเลยลูกไฮโลเลย
ผมว่านะ
น้ำแข็งมันน้อยไปน้ำไม่มี
ว่าจะปั่นก็รีบปั่น
แบตเตอรี่
อย่าทำหลังสี่ทุ่มนะ
แรงไฟ
มันจะดัง
เสียงกระปอกกระแปกอย่างนี้ลงคลองเหรอ
เอาเนื้อ
ไม่ปรุงไปก่อนหนึ่งแก้วก่อน
ก็
พี่เมธ
ขอกินต่อก่อนนะครับผม
เอา
สวัสดีครับยามเช้า วันนี้วันที่เราจะกลับแล้วครับผม เดี๋ยวรอทอดเนื้อเสร็จก็จะกิน กับข้าวเหนียวอาหารเช้า เราไปดูกันครับ
อะไรอ่ะ ไม่เป็นพูดว่าอะไร ขอถือกล้องด้วยสิ
นี่หมูครับข้าวเหนียวมาแล้ว
ปลาทอดเนื้อ
นี่ครับกำนันของเรามาทอดแต่เช้าเลยครับตื่นเช้าทุกวันเลยวันนี้ผมกำนันอันนี้สูตรพิเศษเลยครับแดดเดียวหรือกี่แดดเนี่ย
แดดเดียว
แดดเดียวนะครับแต่หลายวัน
หลายวัน สดๆเลย
โอ้สดๆเลยสุดยอด ทอด เช้านี่ครับก็แดดเริ่มมาแล้ว เริ่มแล้วแต่วันนี้ยังไม่กลับง่ายๆประมาณเที่ยงค่อยกลับ
มีลิงด้วย
ไหนเพราะดูสิลูก โหแดงแรงนิดเลย
มีลิงด้วย เราต้องระแวงข้างบนนี้
ตั้งระแวงใช่ไหมลูก
ไม่งั้นลิงมันจะมา
นี่แคมป์เราครับ ตั้งแต่4 โมงไล่มานี่คือหน้าแคมป์นะครับเสร็จสมบูรณ์
โอ้ไอพีมแล้วเท้าแขนลงไปทำไม
กาแฟ
ยกขึ้นมาถ้าไม่ถนัดยกขึ้นมาหนึ่งแล้วไม่ดูไอพีมเลย ก็หกแล้วอีก
อากาศดี
ไม่หกหรอก
อากาศดี
อยู่งั้นแหละ แน่น
เลยไหมพี่สิงห์
อะไรครับผม กินมอคค่านะโอวัลตินผสมกาแฟ
มันไม่กินข้าวเหนียว
นี่ครับเวลากิน เวลาสอนเด็กแล้วสอนเด็กอย่างนี้ครับเวลากินมาม่า
น้องบีมทำไมกิน
น้องพิมกินยังไงลูก
โอ๊ย
เวลาเป่าเป่ายังไงลูกมาม่า
ทุยทุย
ไหนไหนพิมเป่าที่ลูกเป่ามาม่าลูกไหนว่าเป่ามาม่าแบบที่คุณแม่สอนมาแบบโอ้โหอยู่บ้านให้สอนอย่างนี้เลยเอาสักหน่อยลูก เร็วๆจะได้ลงเลย
โอ้
เออเป่ายังไงเป่ายังไงคุณแม่สอนไง สูง5 เมตรแล้วค่อยเป่าใช่ไหมลูก
ไม่เคยสอนค่ะ
โอ้โห เป่าทีถ้าจะเป็นลมอ่ะ
ดูดิน้ำลายเต็มเลยอ่ะใครจะไปกินต่อ
พอสเนี่ยลูก
ไม่ น้ำก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย
น้ำอันไหนอ่ะ
น้ำเปล่า
มาครับวันนี้ กวางมาเยือนครับแล้วก็ไปดูกวางกันสักหน่อย
แป๊บนึงอย่าเพิ่งโทรศัพท์หนูมีเสียง
ปิดแล้วลูก เนาะค่อยดูครับโอ้โหสวย เบาๆดูกว้างตื่นเบาๆค่อยๆค่อยๆค่อยๆเข้าไป
ทุกคนตอนนี้ก็ค่อยๆดูกวางก่อนนะ
ค่อยๆเดินค่อยๆเดินค่อยๆค่อยๆ ค่อยๆค่อยๆ
ดูลิงดิ
อยู่นี่อยู่ห่างอยู่ห่าง เดิน
ทำไมภาพมันเบลอจัง
ชิงนิ่งๆนะลูกนิ่งๆอ่ะถ่ายรูปอ่ะถ่าย ใจเย็นนะครับ นะ ใกล้ๆอย่าไปใกล้เขาอยู่ประมาณนี้อยู่ประมาณนี้ลูก
หนูเคยใกล้กว่านี้อีก
อยู่ครับ จ้าให้เขาทำมากินเลย
เห็นไหมทุกคน
เดี๋ยวถ่ายรูปก่อนทุก
กวางมันอยู่ตรงนั้นเป็น
พูดอ่ะลูกพูด
ตัวเมียกัน แล้ว มัน เป็นตัวผู้
ไหนตัวผู้ตัวเมียดูดี
ด้วย
ตัวผู้ตัวผู้อ่ะพูดตัวผู้ตัวเมีย
อันนี้คือตัวผู้
ถือดีๆที่พี่สิงห์บอก
สังเกตยังไงให้เป็นตัวผู้กับตัวเมียนะครับถ้าตัวเมียมันจะไม่มีเขาแต่ ตัวผู้มันจะมีเขานะครับ
เยี่ยมเลยเยี่ยม เดี๋ยวพี่นี่ก่อน
ช้อนยังไงจะกล้าเลย ช้อนทีละช้อนจะเก่งคิดยาก เอามาวางสิ วางลง
ช้อนอยู่ไหน
อยู่ในตะกร้านู่นตะกร้านู้น ดูตะเกียบอ่ะ
สบายเลยนะ
จ้าหนูอย่าไปกดลูกเดี๋ยวขายไม่ออกลุงเมฆกำลังสนใจอยู่กดเดี๋ยวลุงอีกลุงเมฆไม่ซื้อ นั่นแหละ ก็เดี๋ยวกินอาหารมื้อนี้เดี๋ยวเราก็จะกลับแล้วครับผม เดี๋ยวไม่รู้ว่าจะแวะไม่แวะเดี๋ยวค่อยว่าอีกทีหนึ่งเรากินข้าวกันก่อน น่าจะออกสัก นี่ก็ จะเที่ยงครึ่งละ ไม่ออกบ่ายสองก็บ่ายสามครับแล้วก็ตีก็กลับบ้านเลยเพราะว่าเราเที่ยวเคยเที่ยวมาหมดแล้ว ครับผมเดี๋ยวถ้ามีอะไรก็ ค่อยว่ากันครับว่าจะมีอะไรเพิ่มอีกไหม นี่ก่อนนะครับ ก็เราคงต้องกลับแล้วครับผมขอปิด คลิปกันแค่นี้นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ติดตามด้วยนะครับผมสวัสดีครับ